สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ ที่เห็นตรงหน้านี้เป็นบอนสีชายชลเนาะผมได้ทำการฝังหัวไว้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแคะหน่อกันนะครับ นี่ครับ ฝังหัวไว้แคะหน่อเนาะก็ บางท่านก็สงสัยว่า เอ้ยผ่าหัวกับ กับฝังหัวแคะหน่อในอันไหนดี ดีคนละอย่าง <laughs> แต่ถ้าแยกหน่อนี่คือเราจะได้แบบสวยๆเหมือนต้นแม่เลยนะครับ โตไวด้วย แต่มันได้จำนวนน้อย แต่ถ้าเราผ่าหัวเราจะได้จำนวนเยอะ แล้วก็อาจจะ อาจจะแผงด้วยได้ได้โอกาสได้บอนแผงด้วยนะครับ ถ้าเราผ่าหัว แต่แบบเนี้ยชัวร์ท่านไหนที่ชอบชัวชัวร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ทำแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลื้อดูกันเลยนะครับเนาะ ผมฝังไว้ประมาณสามหัวทุกท่าน สามหัว เดี๋ยวผมจะมาแยกดู นี่อันนี้คือ อันนี้คือหัวที่หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแยกทีละหัวสิ <laughs> เนี่ยหัวหนึ่งก็ได้ประมาณ ไม่กี่ต้นนะครับเนาะ นี่อันนี้หัวหนึ่ง อันนี้หัวนี้ได้สามหน่อ หัวนี้ได้ สองหน่อ แล้วก็หัวนี้ได้ประมาณ สามหน่อนะครับ นี่แต่หัวนี้หน่อเล็กๆ แล้วมีอันนี้โผล่ตรงกลางด้วย นี่ผมทำการตัดหัวแบบนี้แล้วก็ฝังนะครับ มาเดี๋ยวเรามา แยกหน่อกันเลยนะครับ วันนี้ไม่กี่หน่อเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้แบ่งปันนะครับเนาะแยกหน่ออวบๆเอาไว้แบ่งปันกันนะครับ ใครที่ชอบชายชลป้ายแดงๆ ต้องนี่เลยนะครับเนาะนี่ แยกให้ดูเลยสดๆ นี่ครับนี่หนึ่งหน่อนะทุกท่านนี่ดู ป้ายสวยมากหน่ออวบๆเลย แยกเสร็จแล้วเราทำการ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ทาปูนแดงด้วยทาปูนแดงนะครับ นี่ปูนแดง ซื้อมากระปุกหนึ่งก็เป็นปีละใช้ยังไม่หมด <laughs> เนี่ยกระปุกหนึ่ง สามปีแล้วมั้งตั้งแต่เล่นบอนสีใหม่ๆอ่ะยังไม่หมดเลยปูนแดง นี่ครับได้แล้วหนึ่งหน่อเนาะ เอาวางไว้ก่อน หน่อหนึ่ง แยกเสร็จเดี๋ยวก็เอาฝังไว้เหมือนเดิมนะครับทุกท่าน เดี๋ยว นี่ อันนี้หน่อที่ หน่อที่สอง นี่ ดู โอ้โห แดงสวยงามเลยนะครับ นี่เป็นไม้แยกหน่อโตไวด้วย ไม้แยกหน่อเนี่ย นี่หน่ออวบๆหน่อสวยๆเลยดูสิ ชายชลสองหน่อละ อันนี้หน่อที่สาม นี่ นี่อันนี้ก็สวยดูสิ โอ้โห แต่ละหน่อสวยๆทั้งนั้น อวบๆด้วยดู อวบๆสวยๆเลยนะครับ วันนี้ไม่มี ไม่รู้จะทำคลิปอะไร เรามาแยกหน่อกัน นี่หัวนี้เดี๋ยวเราไปฝังต่อ นี่ หัวนี้เดี๋ยวฝังต่อนะครับ เดี๋ยวมาแยกหน่อนี้ก่อน อันนี้ได้สองหน่อ อู้หน่อนี้อวบมากทุกท่าน อืม นี่อีกหัวหนึ่ง เดี๋ยวไปฝังต่อ นี่แล้วดูหน่อนี้ โอ้โห อวบๆเลย นี่สองหน่อ อวบๆ เดี๋ยวเรามาปลูกกัน ทาปูนแดง นี่ โอ้ ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหน่อแล้ว อันนี้อีก หนึ่ง สอง อันนี้ก็เอานะ นี่เริ่มกลางใบแล้วเอา สาม นี่ หน่อใหญ่ หัวนี้เดี๋ยวเราไปฝังกันต่อ เดี๋ยวรอให้เขางอกเราก็จะแคะหน่อไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้เลยครับ นี่ ไม่ยากไม่ยากเนาะ ได้ประมาณ หก เจ็ดหน่อนะครับ แปดหน่อ อันนี้คือชัวร์เลย ไม่ต้องไปรองอก นี่ได้เลยแดงๆ ชัวร์เลย ชัวร์ป้าบ ไป เดี๋ยวเราไปปลูกบอนสีกันนะครับ มาครับทุกท่านนี่เรามาปลูกกันเลย บอนสีนี่อวบหน่ออวบๆใหญ่ๆ ปลูกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแบ่งปันวันหลังเนาะ ต้นหน่อเนี่ยสวย นี่ โอ้ดินก็จะหมดละ เดี๋ยวต้องไปเอาดินมาเพิ่ม ขยับกล้องก่อน นี่นะครับเนาะ บางครั้งผมก็ไม่ค่อยได้อยากถ่ายอะไรแบบนี้ เพราะว่าเราต้องทำอยู่หลังกล้อง <laughs> มันลำบากนะครับเนาะ มันเอื้อมมือลำบากนะครับ นี่ผมจะปลูกให้ดูต้นเดียว นี่ต้นเดียวนะ นี่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยหน่อหนึ่ง นี่สวยๆเลย หน่อบอนสีสวยๆ ดูครับ นี่เดี๋ยวเราค่อยมาแบ่งปันทีหลังเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวผมไปทำการปลูกต้นอื่นก่อนนะครับ นี่ครับทุกท่าน น้องก็จะอ่อนแอคอตึกคอเตยหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งทำคลอด <laughs> นี่ครับ แต่ละต้นสวยๆทั้งนั้นเนาะ แยกไว้ก่อนนะครับ ขายได้ไม่ได้แยกไว้ก่อน อู้ อันนี้ต้นนี้ใบนี้แดงเลยนะครับ อือหือ แดงแปรดเลย ชายชล นี่ครับ ขายได้ไม่ได้แยกไว้ก่อนนะครับ ก็เลี้ยงไว้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เรียบร้อยเนาะ ทำการแยกหน่อนะครับ ส่วนหัว <coughs> หัวนี่เดี๋ยวผมจะทำการ ฝังต่อนะครับ มีอยู่สามหัวเนาะ ไม่ผ่านะครับ ไม่ผ่า ฝังต่อ ฝังรอหน่อนะครับ รอหน่อแล้วค่อยแคะหน่อไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราจะได้ ต้นที่สวยดีนะครับ โอเคครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ